สวัสดีค่ะ เช้านี้กับยายไทยไทยยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง เช้านี้ยายลงมาข้างล่างพี่น้อง ก็ลงมาดูเนาะสถานการณ์ตอนนี้นะพี่น้อง ก็เหมือนเดิมขาวอืดลืดเหมือนเดิมพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเขาตกตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้อง เขาตกตั้งแต่เมื่อคืนเนาะมันก็เลยไม่ได้เห็นว่าเวลาเขาตกเพราะยายเพิ่งตื่นพี่น้อง ตื่นมาก็เป็นแบบนี้แล้วพี่น้องจ๋า เย็นพี่น้อง จะลงมาแต่เช้ามาเอาบรรยากาศเช้าๆมาให้พี่น้องดูเด้อพี่น้องจ๋า นี่คือวิถีชีวิตของยายไทยๆที่อยู่แฟรงก์เฟิร์ตพี่น้อง มองข้างหน้ามองข้างหลังเห็นไหม แต่ก็สวยดีพี่น้อง แต่ก็โอเคสำหรับยายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไทยๆด้วยนะคะ สวัสดีกันเด้อ สวัสดีนะคะ กับหิมะเช้าๆนี้กับยายไทยๆ